ใช้มากี่ปีละ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
ครับผม
โอ้แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
ครับผม
<laughs> อ่ะแตกต่างอย่างไรบอกเลย
แตกต่างครับ
เล่ามาเลย
ถ้าฉีดนี้แล้ว ข้าวจะรากขาวโบ๊ะหรือยาว ขาวแล้วกินปุ๋ยดี เราใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนี่พอจะใส่เที่ยวนึงนี่ต้องเอื้อนไปนานๆเลยถึงจะใส่เที่ยวนึง
ก็คือระยะห่างการใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยที
ห่างกันใช่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยที่
แล้วปุ๋ยที่เราใส่น้อยลงไหม
น้อยลง
น้อยลงด้วย
ครับผม
จากร้อยกว่ากระสอบเนี่ยเราเหลือประมาณเท่าไหร่
ก็เหลือประมาณ 70 ไร่70 กระสอบ
70 กระสอบ
70ครับ
ก็คือลดลงมา
ครับผม
เหลือแค่ไร่ละลูก
ได้แล้วลูก
จากไร่ละเกือบ2 ลูกอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ถือว่าลดต้นทุนเนาะ
ลด
แล้ว ความแข็งแรงของต้นข้าวความสมบูรณ์เป็นไงบ้าง
โอ้โหต้นแข็ง แล้วล้มยากล้มเนี่ยเดินเดินนี่จะไม่มีการล้มละข้าวอ่ะ ต้นแข็งมากเลย
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ วรรณทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งดูนาข้าวสวยมากเลยครับ อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตเขียวสมบูรณ์เดี๋ยวมาพูดคุยกับชาวนาครับว่ามีการดูแลแปลงนาข้าวของตัวเองอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมประทีป บรุวันครับอยู่บ้านใดมะลื่นตำบลพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ท่าตะโกนครสวรรค์
ครับผม
แปลงนาข้าวของพี่ประทีปกี่ไร่ครับ
70 ไร่ครับ
70 ไร่
ครับผม
นะครับ70 ไร่ รอบนี้ลงพันธุ์ข้าวอะไร
หอมพวงครับ
หอมพวง
ครับ
นะครับ70 ไร่หอมพวงเนาะตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
55 วันครับ
55 วัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเลยครับ นะครับแน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ 4T
ไม่รู้ครับ
ใช้ ปุ๋ยถั่วไปเป็นหลักเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เคมีภัณฑ์ตามปกติ แต่ก่อนหน้านี้เราพบประสบปัญหาอะไรมาอย่างไรบ้างครับ
ก็เจอปัญหาแบบข้าวไม่กินปุ๋ยใส่ปุ๋ยเท่าไรก็ไม่ยอมโตข้าวเหลืองงั้นอยู่เงี้ย
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้นทุนปุ๋ยเนี่ยใช้เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
เยอะ
ครับ
70 ไร่ของเราเนี่ยเราใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่
ตก100 ลูกเหมือนกันปุ๋ย
ตกเป็น100 ลูกเลย
ครับผม
โอ้โหหลายตังค์เลยนะ
ครับผม
นี่ยังไม่รวมพวกเคมีอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
และแน่นอนครับนะครับพอมาใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T โดยเฉพาะตัวนี้เลย 4T
ครับผม
นะครับที่เราใช้ใช่ไหมฮะ ใช้มากี่ปีละ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
ครับผม
โอ้แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
ครับผม
<laughs> แตกต่างอย่างไรบอกเลย
แตกต่างครับ
เล่ามาเลย
ถ้าฉีดนี้แล้ว ข้าวจะรากขาวโบ๊ะหรือยาวขาวแล้วกินปุ๋ยดี เราใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนี่พอจะใส่เที่ยวนึงนี่ต้องเอื้อนไปนานๆเลยถึงจะใส่เที่ยวนึง
ก็คือระยะห่างการใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยที
ห่างกันใช่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยที่
แล้วปุ๋ยที่เราใส่น้อยลงไหม
น้อยลง
น้อยลงด้วย
ครับผม
จากร้อยกว่ากระสอบเนี่ยเราเหลือประมาณเท่าไหร่
ก็เหลือประมาณ 70 ไร่70 กระสอบ
70 กระสอบ
70ครับ
ก็คือลดลงมา
ครับผม
เหลือแค่ไร่ละลูก
ได้แล้วลูก
จากไร่ละเกือบ2 ลูกอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ถือว่าลดต้นทุนเนาะ
ลด
แล้ว ความแข็งแรงของต้นข้าวความสมบูรณ์เป็นไงบ้าง
โอ้โหต้นแข็ง แล้วล้มยากล้มเนี่ยเดินเดินนี่จะไม่มีการล้มละข้าวอ่ะ ต้นแข็งมากเลย
ครับ แล้วการรบกวนของแมลงโรคพืชอะไรเป็นไง
ทนได้เยอะเพราะว่าหนอนเนินเนี่ยจะไม่ค่อยกวนเลย พวกหนอนเจาะพวกอะไรเนี่ยไม่ค่อยกวนเพราะต้นมันแข็ง
มีอาจจะมีบ้างนะแต่น้อย
หนอนม้วนใบมีบ้างแต่น้อยพวกม้วนใบไม่ค่อยเป็นของผมไม่ค่อยเป็นหรอก
ครับ ก็แสดงว่านอกจากลดปุ๋ยเคมีแล้วก็อาจจะลดเคมีภัณฑ์ด้วย
ใช่ครับใช่ ลดได้เยอะเลย
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช้ครับผม ดีแน่ครับ
ผลผลิตพูดถึงผลผลิตนิดนึงนะครับ พอเรามาใช้ 4T เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ก่อนผลผลิตของเราเป็นยังไงฮะ
เมื่อก่อนนี้ ทำมันไม่ได้ไล่ละเกียนนะ70 ถังเต็มที่ หลังจากมาใช้นี่ เกียนเทิน ถ้าพูดถึงถ้าเกิดโรคระบาดปุ๊บเนี่ยผมก็ยังได้ตามยังได้ไล่ละเกียนแต่ถ้าไม่เกิดโรคแล้วผมกว่าเทินนาครับ
ก็คือตั้งแต่เราใช้ 4T เนี่ยผลผลิตเราเพิ่ม
เพิ่มขึ้น
ต้นทุนก็ลดด้วย
ครับผม
ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับนะครับอันนี้ก็ถือว่า 4T ช่วยส่งเสริมนะครับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตได้ดีมาก
ใช่ใช่ครับ ครับ
น้องใหม่ครับโฟร์ ซอยวันนี้มาแนะนำนะครับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพดินบำรุงดินและแก้ปัญหาเรื่องดินมีปัญหาเรื่องดินบ้างไหมครับ
มีครับ
ยังไงฮะ
เคยดินมันเหมือนกับพอเราไถหว่านเนี่ยเหมือนพอเราหว่านข้าวไปแล้วข้าวไม่ค่อยขึ้น
อืม
หน้าดินมันเหมือนเป็นสนิมเป็นน้ำฝาเหลืองเหลืองเหลือง
อืมนะครับ
ทีนี้พอเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ยข้าวมันเหมือนกับ รากมันไม่เดินไม่ค่อยกินปุ๋ย
อืม
เหมือนดินมันจะเสียไปแบบนั้น
โอเคถ้าน้องใหม่สามารถแก้ปัญหาที่พี่บอกมาได้ดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคครับแนะนำให้ลองใช้น้องใหม่ดูนะครับ
ครับผม
โฟร์ ซอย 4T ก็ดีอยู่แล้วเราต้องใช้เป็นตลอดอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ประทีปมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของนะครับ 4T ให้กับพวกเราได้ฟังนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ